สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา UnniUnnun
อันนี้ UnniUnnun
อ่าเรายังอยู่ที่ T-Pop นะคะ วันนี้เรามาดูน้องๆ PiXXiE ค่ะ น้อง PiXXiE ปล่อยเพลงมาใหม่ทุกคน เพลงใหม่นี้ชื่อเพลงว่า เกินต้าน
เกินต้าน Too cute
ไป ดูกันช่วงซัมเมอร์อย่างนี้ก็ต้องทะเล ทะเลไว้ก่อน
อันนี้ทะเลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยทะเลสิ
เป็นทะเลเหรอ
ทะเล เกินต้าน สปอนเซอร์หนึ่ง
หลงเธออีกแล้
โอ้ยน่ารักจังเลย
ว ทุกทีที่หันมา เห็นเธอเมื่อไร
อ๋อมาเบล
หัวใจก็เริ่มอ่อนแอ ยิ้มมาอย่างนี้ เสียอาการทุกที
โอ้ย อยากทำผมแบบนี้บ้างอะ
ฉันใจไม่
ไหน
แบบมาเบล
ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอ ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน
สปอนเซอร์โดน เฮ้ยคุณคุณพัทยา
ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้
tie-in
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้
โอ้ยสวยจัง
เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก มองที่ไรก็น่ารักและสดใส
ลมแรง
คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก เอาใจไปเลยเธอไว้ให้เธอเท่านั้นเธอเป็นคนเดียวที่ฉันอยากเจอทุกวันน่ารักแบบนี้ใครจะอดใจไว้
น่ารักจัง โอ้ สวยมาก
เอ็นดูตอนที่เธอยิ้มมาฉันมันฟูฟูไม่รู้ทำไมจะรักเธอให้สมกับที่เธอน่ารักไง
โอ้ยสวยจังวะ
ห้ามใจเอาไว้ก่อน
อ๋อ
อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาด
โอ้ยอันนี้สวยมาก
ได้
นี้ เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก
โอ้ย สวยมาก
มองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก
อุ้ย สไตลิสต์ดีจังเลยอะ
คิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่า
หนูไม่ใหญ่ไปลูก
ก็มันคิดถึงตลอดที่ทางเธอคงไม่อยู่ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้
Oh my god Oh my god
เธอรักคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก มองที่ไรก็น่ารักและสดใส
เฮ้ย เอ็นดูอ่ะ
คงต้านเธอไม่ ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก
สวยมาก
คิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดที่ผ่านเธอคงไม่อยู่
โอ้ยังสวย น้องๆสวยมาก แต่คือ
เพลงค่ายนี้เพราะนะ
ใช่
แบบไม่เป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปจ๋า
อืม เป็นเพลงที่ฟังแบบปกติเลยอะ
อืม
เป็นแบบ T-pop ที่แบบ T-pop อะ
เออ
<laughs> บอกไม่ถูก
จริง
เออ ฟังแบบฟังสบายมาก แบบมันเพราะอะมันแบบ นะ
เกินต้านขนาดนี้
อืม ไม่ใช่ แต่คือรถก็คือ tie-in รถก็คือรถก็ดูน่าใช้อยู่นะ ทั้งแบบเปิดสลูปได้แล้วก็ไม่ต้องใช้มือในการเปิดกระบอกหลังกระบอกหลัง
อืม ประตูหลัง
ประตูหลัง อืม
อืม
ใช่แล้วน้องๆคือสวยแบบ สวยเอาสวยเอาอ่ะ
สวยตะโกน
เออ คือยิ่งยิ่งออกเพลงใหม่ยิ่งแต่สวย สวยขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆเลย สวยมากแล้วก็เพลงก็คือน่ารักมาก เกินต้านมากน้องๆสามคนอ่ะ เกินต้านมาก
อืม
ชอบสไตลิสต์มากเลยอ่ะ ชอบองค์ทรงเครื่องมาเบลมาก
อ๋อใช่ มาเวลสวยมาก
จริง ยิ่งอยู่กับแสงก็คือ โอ้ my god นี่คือนางเอกของฉัน
หุ่นยังดีอะ
อืมสามคนเลยนะ หุ่นดีมาก สุดปังเนี่ยค่ะทุกคน T-pop ของเรา
ที่เป็นมาเบลไง
อ่าใช่เหมือนกัน
เวลาแบบน้องลง ไอจีคือแบบสวยมากจริง
เกินต้านจริง ใช้คำว่าเกินต้านได้เลย
ติ๊กตอกแหละ อืม
ใช่ตอนแรกคืออีว่าตามมาเบลมาจาก TikTok แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามาเบลมาเข้าค่ายนี้เป็น
อืม
PiXXiE
อ๋อ
อืมตอนแรกก็ follow มาเบลแค่ใน TikTok แหละเพราะว่าน้องเต้นเก่งมากแล้วคือหน้าสวย
อืมสวยจริง
เออแล้วความสามารถน้องอะ
ยิ่งโตขึ้นกว่านี้น่าจะสวยมาก
จริง ตอนแรกคือตาม TikTok น้องคือแบบทั้งเต้นทั้งร้องใช่ไหมคือแบบน้องแบบมีครบแล้วอะ
อืม
เออแล้วพอรู้ว่าน้องแบบจะได้เดย์มาเป็น PiXXiE ก็คือแบบติดตามเลยจ้าอืมอ่ะแล้วก็พอเดย์มาเป็น PiXXiE ก็คือได้มารู้จักพิมกับอิงโกะอีกพิมมา พิมมาก็คือเวลาแรปกับแบบเป็นสาวเท่อะแต่คือใน TikTok พิมมาก็คือโคตรน่ารัก อืมส่วนอิงโกะก็คือร้องเพลงเพราะมาก น้องแบบเป็นมักเน่ตัวเล็กๆ แต่คือหุ่นดีมาก
อืม
คือยิ่งโตยิ่งสวยทุกคนอะสามคนเลย ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ PiXXiE เพลงชื่อเพลงว่าเกินต้าน น้องๆก็เกินต้านมาก ที่สุดในโลก ค่ะ T-pop เราคือ ภูมิใจอะที่คน T-Pop แบบกำลังแบบเจริญเติบโตอะ ฝากด้วยนะคะผลงานของ PiXXiE แล้วก็ฝากเพลงต่อๆไปของน้อง PiXXiE ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องเราด้วย UnniUnnun นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย